สวัสดีครับพบช่อง Buabucha Hahay นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม The King of Fighter เหมือนเดิมนะครับ
いつ でも行ける。
วันนี้เราใช้ตัวพระเอกคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าคุณชุนเอลนะฮะ เราจะใช้พลังเกจสูงสุด เพื่อจะดึงพลังพิเศษของชุนเอลออกมานะฮะ มาสู้กับตัวนี้เลยนะครับ ลาฟนะครับ โจรนะครับ ลาฟโจรก็เป็นทหารรับจ้างอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะฮะ มาเกจพลังสูงสุดเช่นกัน
Select stage.
ดึงพลังไม้ตายออกมาเลย ต่อสู้ที่ไหนดี นี่ครับ นี่เลยครับ Crystallization Arena ลุย
Nothing will stop this show.
ชุนเอล มา
さて、
とっととかかってこい。
イメージ通りに動けよ、俺。
มาครับ
Round one. Ready? Go!
นี่ไงเล่า นี่ใช้บัตรสองอย่างนะครับ นี่ไงเล่า ทำให้สูงสุดชุนเอล โดน นี่ครับ ไม้ตายสูงสุดของข้า ไปเลย นี่ ลดไปครึ่งหลอดแล้วนะครับ นี่ โอ้โห อืม โอ้โห ไม่โดน อืม นี่
Player one wins.
ชนะแล้วครับ ผู้ใช้พลังไฟและน้ำแข็งนะครับ พร้อมกันเลย
Stand your ground. Ready? Go!
ไม่โดน นี่ไงล่ะปะทะ อีกทีนะครับ เอามา อือหือ นี่ครับ โอ้โห โดนเหมือนกัน อือหือ เอ้ยอะ โอ้โห อือหือ โดนมันอัด เข้ามุมเหมือนกันนะครับ นี่ไงล่ะ
All eyes are on the winner of that fierce fight. Winner!
ざっとこんなもんか。
ก็ดีแหละแสดงว่าฉันพัฒนาฝีมือขึ้นบ้างแล้ว
ちょっとは成長してるってことだな。
เอาเลยครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ